สวัสดีค่ะ วันนี้สุขใจปากแปรก็จะมาทักทายเพื่อนๆค่ะ เช้าๆค่ะ ทานกาแฟกันค่ะ อยากจะไลฟ์สดนะคะ แต่ยังไม่กล้าค่ะ ตอนนี้เจ้านายยังไม่ตื่นก็โอเคอยู่ได้ แต่ถ้าเจ้านายตื่นก็ แปดโมงเก้าโมงก็ แอบแอบ แล้วก็ ช่วงที่เขาออกจากบ้าน ก็เป็นบ้านของเรา แต่ถ้าเขาอยู่ก็เป็นบ้านของเขาค่ะ เขาก็จะออกประมาณสักสี่โมง ถึง บ่ายสองบ่ายสามโมง ไม่งั้นก็มืดเลยค่ะ กลับอีกทีบางบางวันก็เที่ยงคืนค่ะ คือ เราก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านให้เขา แต่ถ้ามีแขกมาอะไรมา ถ้าเขามาประชุมหรือเขามาจากต่างประเทศอะไรเงี้ย เราก็ต้องอยู่ แล้วก็รับใช้เขาก็บ้างมั่งไม่บ้างมั่งค่ะ แอบแอบอะค่ะ แต่ก็สบายดี อยู่แบบจนๆสบายสบาย <laughs> ไม่ได้อยู่แบบรวยๆนะ อยู่แบบจนๆสบายสบาย เงินเดือนน้อยแต่สบายใจ ก็โอเคอยู่ได้อะค่ะ ตอนนี้ก็ น้องชมพู่แมวป่าไปโรงเรียนค่ะ ว่างก็จะไปรับเขาอีกทีก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสามโมง ตอนนี้ก็ทักทายเพื่อนไม่มีอะไรค่ะ มาแค่มาทักทาย อ๋อ บางวันอาจจะอยากจะไลฟ์สดก็เลยลองลองมา เข้ามาคุยก่อน ถ้าเกิดโอเคก็ อาจจะเป็นพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดช่วงเช้าๆอะค่ะ แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็คงยังไม่กล้าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะค่ะ คลิปนี้บ๊ายบายแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ